แม้ว่าจะได้คำมั่นสัญญาจากฟู่ซ่านแล้ว แต่ว่าซูเหยียนสวยก็ยังห่วงว่าฟูซ่านจะส่งเขากลับไปอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้านั่นอยู่ดี เพราะว่าคนก่อนหน้านี้รับเขาไปเลี้ยงก็ทำแบบนี้กันหมด เพื่อจะได้อยู่ที่นี่ต่อเขาได้แสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านนี้ฟรีๆทำงานทุกอย่างเท่าที่ทำได้ ใครบ้างล่ะที่จะไม่ชอบเด็กที่เชื่อฟังแบบนี้กัน คุณป้าครับ พี่เขาชอบอะไรหรอคะ
หนูหมายถึงคุณหนูเหรอ ตั้งแต่ที่ป้าอยู่กับคุณหนูอยู่กับเธอมาน่ะ บุคลิกของเธอเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่ายมากเลย เราก็อย่ากังวลไปนักเลยว่าคุณหนูจะส่งกลับไปที่นั่นน่ะ คุณหนูไปรับเรามาด้วยตัวเองแบบนี้ นั่นก็แปลว่าคุณหนูชอบเรายังไงล่ะลูก
ฟูซ่านชอบฉันงั้นหรอ ไม่ เธอแค่สงสารฉันเท่านั้นเอง และสายตาของเธอคู่นั้นทำให้คนอยากจะเข้าใกล้เธอ พี่ครับ
ยืนเหม่ออะไรอยู่ล่ะกินข้าวได้แล้ว
หนูคะ เยี่ยนสวยมาทำอาหารตั้งแต่เช้าตรู่แล้วล่ะค่ะ เขาบอกว่าอยากทำอาหารให้คุณหนูทาน พี่ชอบผมก็ดีใจครับ ตั้งแต่เยี่ยนสวยเข้ามาอยู่ด้วยเนี่ยชาชาก็ไม่เหงาแล้วเนาะ แถมบ้านเราดูคึกคักขึ้นเยอะเลย อรุณสวัสดิ์ครับคุณตารีบกินข้าวเช้ากันกว่าครับ เยี่ยนสวยน่ารักจังเลยนะ นี่เพิ่งหกขวบใช่ไหม เทอมหน้าตาพาเข้าเรียนนะ แล้วคุณตา แล้วแต่คุณตาเลยครับ เดี๋ยวรอให้หนูรับเด็กอีกคนเข้ามาก่อน แล้วคุณตาค่อยพาสองคนไปเรียนพร้อมกัน ก็แล้วกันค่ะ เด็กอีกคนเหรอ เธอจะเอาใครมาอีก ตายแล้วน้ำร้อนด้วยนะเนี่ย โดนลวกหรือเปล่า เรื่องแค่นี้ยังทำไม่ได้เลยฉันล่ะไม่เข้าใจจริงๆว่าเสียเวลาคลอดแกออกมาทำไม ยังจะมัน ยังจะยืนเหม่งอีกขอโทษนะ ยังจะยืนโง่อยู่ทำไมอีก ทำไมยังไม่รีบไปเก็บให้เรียบร้อย หรือแกจะทำให้ ทำให้ฉันทำ มองอะไร ยังไงแกก็ยังเป็นลูกของฉันนะ ให้เกียรติกับให้เกียรติกันบ้างนะสิวะ ฉันไม่เอา ขี้ เถ้ายัดปากให้ตายหาไปตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กก็บุญเท่าไหร่แล้ว อย่าไป ลงที่เด็กเลยนะ ต้องทำขนาดนี้เลยหรอ ไม่ใช่ความผิดของเด็กสักหน่อย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแกวะ ฉันจะสั่งสอนลูกชายของฉันเกี่ยวอะไรกับแก บ้าเอ้ย แบบนี้ยายนี่ก็ต้องโดน ร้อนเรียนเข้าสักวัน สอนเด็กแบบนี้คิดว่ามันจะออกมาดีไหมล่ะ แล้ว มาเผื่ออะไรด้วย ตั้งแต่เกิดมาฉันก็เจอแบบนี้อยู่ประจำไม่ใช่หรอ ก็น่าจะชินได้แล้วสิ เจอตัวแล้ว เธอก็เคยบอกว่าเราจะได้เจอกันอีกไม่คิดเลยว่าจะเร็วขนาดนี้ ขอโทษนะคะใครคือ เฉียวเจียวหนี ฉันเองค่ะ ไม่ทราบว่าคุณมีอะไร หรือเปล่าคะ ผู้หญิงคนนี้ดูท่าทางจะมีเงิน ไม่รู้มาหาฉันมีเรื่องอะไร ฉันต้องการลูกของคุณ นี่เธอพูดอะไรเนี่ย มาผิดกฎหมายไม่ใช่หรอ
คนช่วยกดไลค์ กดแชร์ ติดตามช่องอ่านมังงะสนุกๆด้วยนะคะ